ก็รู้ว่าแล้วมันเป็นข่าว กำลังมั่นใจ โมเสสตั้งเป้าต่อไปจะขอยิงให้กระฉูดเลย วิกเตอร์โมเสสวิงแบ็กขวาของเชลซีจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็กำลังมีความสุขกับฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในอาชีพของตัวเอง แต่ว่าก็ยอมรับว่าต้องไขว่คว้าโอกาสในการทำประตูให้ได้มากกว่านี้อีก หลังเพิ่งได้คว้ารางวัลจากต้นสังกัดเป็นการต่อสัญญาฉบับใหม่ 2 ปีเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยโมเสสก็ได้เปิดเผยว่า ผมก็แค่อยากจะเรียนรู้ให้มากขึ้นเกี่ยวกับตำแหน่งนี้ และปรับปรุงต่อไปอีก ทุกๆเกมที่ผมเล่นผมรู้สึกสบายๆมากขึ้นเรื่อยๆ และก็เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ผมยินดีที่จะยิงประตูให้ได้มากขึ้นไปอีกในฤดูกาลนี้ แต่ผมคิดว่าผมจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีกนะ ปีของผมที่เวสต์แฮมก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ผมทำได้โอเคนะ แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นเรื่องของเชลซีแล้วในตอนนี้ และผมก็มีสมาธิอย่างเต็มที่ โดยทีนี้ดาวเตะไนจีเรียวัย 26 ปีที่ยิงไปแล้ว 3 ลูกจาก 25 เกมลีกในฤดูกาลนี้ และกำลังจะได้เจอกับอดีตต้นสังกัดอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เขาเคยถูกยืมตัวไปใช้งานเมื่อซีซั่นก่อน จนสามารถพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเชลซีได้นั่นเองอะ หากไพเราะโปรดกดไลค์ หากโดนใจโปรดกดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทีมงานกลัวแล้วมันต้องยิง มีแรงมาเมาส์ในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ
Never gonna catch me.